เอา รถพี่ตาล เป็นไร โอ้ ต้องลากไปเลยอีกแล้วเรียบร้อย ถอดเพลาข้างออกแล้วนะมั้งเนี่ย โอ้ โอ้ไม่ได้ไปดูเลย ว่าอยู่พี่ตาลไปไหน หายไปไหน ดูเรื่องเลยครับ ฝั่งนี้ขึ้นไหวหรือเปล่า ดูก่อนเลย ว้าวไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า ว้า เกมไปอีกหนึ่งครับ รถพี่ตาล โอ้ ไปดินตรงไหนเนาะแตก น้องนนท์ยังลงมาครับเอา จัดไปอุ้ยน้ำ มีน้ำแล้ว ได้ โอ้พี่ตาล กำลังทางวิ่งสบายสบายนะวันนี้ทำไมขาดอ่ะ
พี่เดินมาเลย
ทีมงานสายโหด <laughs> เอามาดูน้องนวลหน่อยสิ ได้หรือเปล่า
กองดินทรายนะพี่เนี่ยกองดินทรายทั้งหลายเลยพี่เกลี่ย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 แล้วเดินย่ำเลยเด้อ
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อู้ ลื่นลื่น ฝนก็ยังตกอยู่ครับ พี่หยุดก่อนใช่ไหมฝนมันตกขึ้นไม่ได้
หยุดเลย ต้องตักหรอก
หยุดก่อน พอก่อน หยุดก่อน หยุดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวทางมันพัง ยัง แกสั่งหยุดแล้ว โอ้ว้าวว้าวว้า ไอ้เหี้ย สุดยอดเลยปลาข้าวหด ปลาข้าวหดเอา โอ้ อะไรนะเฟืองท้าย เฟืองท้ายเตก
เออแซมซิ่งขึ้นไปกับสิบล้อ
ไปได้ไหมล่ะไปได้ก็ไปนู่น
เดี๋ยวถ้าแกว่าอีกกูมาใหม่
<laughs>
มึงเอง
อ๋อ
ต้องที่เปิด หน้าเปิดไฟใส่กับเงินมาเมื่อวาน
เอาไปเทศาลานะ
แต่ที่เขาเขียนหนังสือมาให้เนี่ยเขาทำหนังสือมาขอ
บ่
เปลืองแต่น้ำมันวิ่งฝรั่ง
มันลื่นวิ่งไปก็ เนี่ย ว่าฝรั่งไม่หยุดเลย
เออรถวิ่งงวดรถวิ่งงวด
เอามึงวิ่งไป
โอ้
นะว่ะ
วิ่งไป ไอ้ทางมันแหงเด้อแล้วกูจะวิ่ง
มันขึ้นไม่ได้แล้วรอบนี้ถ้ามันไม่เหยียบ
เออ
อย่าขึ้น
โอ้ มันไปได้เลย
เดี๋ยว
พอพอพอมันจะปีนกว่าทาง